สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้างฮะ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
อีกครั้งมีของมาขายอีกแล้วไอ้สองคนเนี่ย
นะฮะ ครับผมนะฮะก็
นะ
มีเอ่อเขาเรียกอะไรลำโพงคุณภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่
ใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาด้วย
แล้ว ใช่ครับอ่ะก็คือภายใต้ยี่ห้อว่าชื่อว่า
ครับ
Edifier บางท่านอ่านไม่ถูกนะ
ฮะ
อ่านว่า Edify
เราก็งงเฮ้ย
มันแล้วงงอ่ะ
ยี่ห้อนี้เว็บพี่ช้างแอบลงหรือเปล่าทำไมผมไม่เจอ
เออ นะครับคืออ่านว่า
นะ
Edifier นะครับ
ครับผมประมาณนั้น
นะครับ วันนี้มาในรูปแบบของลำโพงคู่
สองจุดศูนย์ ฮะ
ใช่ครับแบบ Active นะเป็นลำโพง
สเตอริโอใช่
Bookshelf
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรียกว่า Edifier ตัวตัวก่อนหน้านี้ฮะการตอบรับก็
นะฮะ ดีมาก
ใช่แล้ว
อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที
ครับผม
ครับผม
ไปส่งพัสดุทีนี่พนักงานที่รับรับไปรษณีย์ฮะ ยกให้หน่อยฮะ
ฮะหนัก
มันหนัก
ครับผม ทีนี้ตัวนี้ครับอ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกำลังขับที่สูงกว่าเดิม พอสมควรเลย
แน่นแน่นอิ่มอิ่ม
ใช่ครับ
พอเรา test มาแล้วฮะ
ฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส
อาร์ เอส
นะครับ
ข้างละหกสิบวัตต์นะไม่ธรรมดานะ
ครับ ต้องบอกว่านี่ไม่ธรรมดาเลยฮะนะครับผม
กับไซส์ขนาดนี้ผมว่าโอ้โห
นะฮะ
น่าสนใจ
โอเคก็
นะครับมาสาธยายกันเลยพี่ช้าง
ใช่ครับ มาดูกันดีกว่าว่าเขามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนอกจากเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ
ชื่อรุ่นครับชื่อรุ่นนะอาร์สองพัน ดี บี
ฮะ
R ก็นอกแน่นอนนะเป็นบลูทูธเลย
ครับผม
ฮะแต่ตัวนี้เป็น ดี บี ฮะ
ฮะ
ไม่รู้จากอะไรเดซิเบลหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะครับตัวนี้ก็มาในฟังก์ชันด้านบนพี่ช้างน่าสนใจก็คือว่าหลายท่านถามหาว่าลำโพงที่เชื่อมต่อกับทีวีได้
อ่าเนี่ยฮะ
ทีวี แอล ซี ดี แอล อี ดี ทุกวันนี้สามารถ output จะเป็น optical อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไม่มีรูอะไรให้เสียบแล้ว
ฮะ
ตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชัน optical input ได้
อ่า
นะครับ แล้วก็ input อาร์ ซี เอ ก็มี
ครับผม
ครับมีวงจร ดี เอส พี ครับป้องกันลำโพงแตกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลแล้วก็ auto voltage นะครับก็คือ
ใช่ ใช่ครับผม ที่สำที่สำคัญครับ
ลักษณะ
แดงๆเลขสองคือรับประกันสองปี
แน่นอนฮะยี่ห้อนี้สองปีอยู่แล้วฮะ
นะฮะ ใช่ครับ คุ้มแน่นอนพูดง่ายว่าอุ่นใจเลยนะครับ
ครับผม ครับ
เอา Edifier ไปใช้นี่อุ่นใจเลยนะครับ
ใช่ฮะตรงมุมบนนิดๆนะฮะเขาใส่โลโก้ไว้เลยฮะเป็นดิจิตอลอะไรตัว
นะฮะอัน ฮะ นี่ฮะ
R ไว้เลย Edifier Studio นะฮะ
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
ก็คือ เหมือนว่าใช้ในสตูดิโอประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
ถ้า
อันนี้
ไว้ที่บ้านบ้านเป็นสตูดิโอนะ
ก็คือกล่องมันพลิกเนี่ยหมุนที่หมุนที่หมุนหน่อยหมุนหน่อยไม่ได้หมุนหน่อยเนี่ยฮะ
ครับ อ่า
นี่ฮะนี่ฮะ
นะครับเดี๋ยวส่วน
อันนี้
สรรพคุณข้างในเดี๋ยวผม
เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ
อธิบายที่ตัวลำโพงดีกว่าง่ายดี
ใช่หมุนกล่องก่อนหมุนอีกมุมหนึ่งไง
ฮะ
อ่าเนี่ยฮะเนี่ยด้านหลังนะครับเนี่ยฮะหน้าตาเขาก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมา
ครับผม
unpack เปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับนะฮะ
ครับผมฮะตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าไม่ใช่ตัว demo ฮะ
ตัวใหม่สุดเลย
ใหม่สุดเลยฮะ
นะครับ
ฮะผมได้เปิดอีกแล้วพี่ช้าง
ครับผมต้องบอกว่าเอ่อ คุณภาพเสียงนี่ฟังมาแล้วนะ
อ่ะใบรับประกันนะฮะ
โอ้โห นะฮะ
สองปีนะครับใบรับประกัน
ครับผม ตัวนี้นี่คือต้องบอกเลยว่าให้คะแนนเต็มสิบเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าเราก็ดูมูลค่าความคุ้มค่านะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ผม unpack ออกมาด้านบนก่อนนะพี่ช้าง
ฮะ
เอาตรงนี้นะครับก็ที่แถมมามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะมาดูของแถมกันดีกว่า
ครับผมตัวนี้ฮะเป็นก็เป็นกิวเป็นหน้ากากฮะสองชิ้นนะฮะสีดำ
อืม
ถอดได้นะฮะตัวนี้เขาถอดแพ็คมาต่างหาก
ครับผม
คู่มือฮะ ขอโทษนะตัวนี้ก็ตัวนี้เลยครับพี่ช้างสายเชื่อมต่อระหว่างซ้ายกับขวา
อ่า
ตัวนี้คือเป็นสายเฉพาะของเขา
หัวเฉพาะเลยนะ
แต่สายสายยังดีเลยฮะ
ฮะ ห้ามหายนะครับ
ครับผม นี่ครับพี่ช้าง
เนี่ยฮะ
เฉพาะของเขา นะครับ ไม่ว่าเป็นแบบใบวายนะฮะก็คือเป็นสี่เส้นไปเลยนะครับ
ฮะ อ๋อครับผม
สายยังดีเลยเส้นใหญ่นะฮะ
ฮะ อืม
ก็รีโมทคอนโทรลครับ
มีรีโมทให้ด้วยนะครับผม
ขออนุญาตฮะ
นะฮะ
นี่ฮะ
เนี่ยฮะรีโมทนะครับ อ่าโอเค นอกจากนั้นยังมีสายสัญญาณอย่างอื่นแถมมาให้อีกนะครับก็มีในเรื่องของสายสัญญาณของ อาร์ ซี เอ นะครับแล้วก็สายสัญญาณที่เป็นแบบ Audio นะครับ สามจุดห้า และที่สำคัญก็ยังมีสายตัว Optical แถมมาให้ด้วย
ครับผม
นะครับผมนะฮะไหนโชว์หน่อยนี่ฮะไหนเปิดอยู่ไหนละอ่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ฮะ ครับ โทษทีฮะพอดีแอบแอบไป I love you มา
เนี่ยฮะครับผมเนี่ยฮะนี่สายมีสาย
ฮะ
Optical ให้ด้วยนะครับ
ครับอย่างดีเลยนะ
นะฮะครับผมคือพูดง่ายๆว่าสายสัญญาณที่ครบเลย
แล้วก็ ตัวนี้ด้วยฮะ
นี่ฮะ
ผ้าเช็ดแว่น
อ่าไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ตัวนี้คือเป็นผิวแบบ high gloss นะฮะผิวแบบเปียโนนะครับมีก็เลยมีผ้า
อ๋อ ครับผม สลับ
นะครับสำหรับเช็ดมาให้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็สาย อาร์ ซี เอ จะมีสองเส้นนะครับก็คือ Double อาร์ ซี เอ อาร์ ซีเอ
ฮะ
to อาร์ ซี เอ แล้วก็ สามจุดห้า to อาร์ ซี เอ
ใช่ครับผมเนี่ยฮะ
นะสองเส้นนะครับ
ก็เป็นพูดง่ายๆครับเป็นลำโพงที่สามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธ
ซื้อ พูดง่ายๆซื้อไปไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มละเปิดแล้วดังแน่นอน
ฮะมันครบเลย ใช่
ครับได้ฟังแน่นอน
นะครับนะฮะ
ตัวนี้ตัวหน้ากากขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเนาะ
ครับผมไม่ต้องแกะหน้ากากก็ได้ครับนะฮะ
ครับผมเพราะเราจะฟังเพลงกัน
ใช่ นะครับกรณีเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ได้ทั้งอ่า iOS แล้วก็ Android
ครับผม
นะครับ เนี่ยฮะมาดูไซส์เขานะฮะเนี่ยฮะเปิดมาละต้องบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ยเอ่อสุดยอดจริงๆครับกับราคาด้วยนะถ้าเรทราคานี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่า
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยโอ้โหกินขาดเลยหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเลยนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะเรามาดูกันครับเนี่ยฮะ
โทษนะ
unpack ออกมาจากกล่องเนี่ยจะเป็นเอ่อเนี่ยฮะ
ถุงอีกชั้นหนึ่งฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ยังไม่มีกริลติดมาฮะเพราะกริลอยู่ในถุงอีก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 อันหนึ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งที่ไม่ต้องใส่กริลก็ได้นะ test เสียงเฉยๆนะครับ เนี่ยฮะค่อนดูรูปทรงก่อนนะฮะรูปทรงก็เป็นรูปทรงทั่วไปนะครับ standard นะครับ สวยงามนะฮะ
ครับผม
เหมาะสำหรับสำหรับอ่าเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์ก็ได้ลำโพงทีวีก็ได้เพราะว่ามี optical มาให้
ครับผม
นะครับ หรือว่าจะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกฮะกันตัว tweeter dome
ใช่ครับเนี่ยฮะโอ้โหนี่ดูฮะ
เดี๋ยวผม
ดูความสวยงามครับในรูปแบบที่เป็นแบบคลาสสิกธรรมดาลำโพงทั่วไปเนี่ยฮะนี่ฮะโอ้โหหลายชั้นเหลือเกิน
ครับ
นะฮะ
ฮะถุง
โอเค
หลายชั้นเหลือเกินฮะ
ฮะโอเคก็แกะแค่นี้ก็ได้ครับเพราะว่าเนี่ยฮะ
ตัวนี้เผยผิวนิดนึงฮะ
อ่ะเผยผิวนะฮะ
ค่อนข้างจะฮะมันห่อกะจะไม่ให้เปิดหรือไงฮะ
นะ
เหมือนเหมือนแกะอะไรนะ
เนี่ยฮะโอ้โหนึก
หมูยอยังไงไม่รู้ฮะ
เออนะ
ฮะเหมือนแกะหมูยอเลยพี่ช้าง
เนี่ยเหมือนแกะห่อหมก <laughs> เนี่ยฮะ
มีฮะไฮกรอสนะฮะ
high gloss ครับเนี่ยฮะผิวนี่มันเลยฮะ
ครับผม
นะครับมันเลยฮะ
ฮะ
โอเคนะฮะ
ผิวมันนี่ต้อง
อ่าต้องทาอ่า
ทาครีม
ครีมประเภทผิว <laughs>
<laughs>
นะฮะ
ไปโน่นละ
เออ นะฮะเริ่มเข้าครีมนะครับ <laughs> โอเค
โอเคเรามาดูส่วนประกอบเขาดีกว่าครับผม
ด้านหลังกันก่อนนะครับ เอาดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ
ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ซ้ายขวามาอาจจะวางสลับกันนะฮะ
นะฮะ เนี่ยฮะอันนี้เป็นลำโพงฝั่งนี้เป็นลำโพงฝั่งซ้าย
ครับผม
ก็จะมีเฉพาะตัว
ตัวนี้จะเป็นท่อ
connector
bass reflex นะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างเป็นช่องเสียบสายลำโพงเข้าไป
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะครับผมนี่คือด้านซ้ายนะครับ
นะฮะ ครับผมถ้ามีช่องเสียบแล้วเราก็เสียบเนี้ย
เสียบเลยนะครับ
เพราะเราจะ test ฟังอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยฮะก็คือใช้สาย
ที่แถมมา
audio ที่แถมมานะครับเสียบ
อันนี้เสียบข้างไหนก็ได้นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เขียนระบุไว้นะฮะ
ครับผม นะฮะก็ จังหวะเสียบดูดีๆนะครับมันจะมีจุดล็อกอยู่นะฮะ
มันจะมีทิศทางบอกอยู่แล้ว ครับผม
อ่าระวังขาหักก็ค่อยๆเสียบไปนะครับ
ทีนี้มาดูที่ฝั่งนี้พี่ช้าง
ฝั่งซ้ายเนี่ยฮะดูตัวแม่เลยดีกว่าตัวนี้นะฮะ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้ก็มาก็คือตัว power cord นี่คือติดติดกับตัวลำโพงเลยนะฮะ
ฮะ
ไม่มีสายอื่นแถมมาแล้วนะครับ
ครับผมนะฮะ
สังเกตคือจะมีจุดเด่นๆเลยครับพี่ช้างก็คือมีตัวปรับ
ฮะ แน
เป็น volume
่ ใช่ครับ
แล้วก็ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมมานะ
อ่า
ซึ่งตัว volume ตัวแรกนะฮะอธิบายตัวนี้ฮะก็คือหน้าที่คือปรับ
ฮะ
volume นะฮะ
ฮะ
แล้วก็เป็นตัว selector สำหรับเลือกโหมดนะฮะก็คือจะมี
อืม
Bluetooth
บลูทูธ
Optical แล้วก็ Analog สามอย่าง
ใช่ครับ
นะครับ โดยที่มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้ มันจะมีไฟด้านหน้าฮะว่าไฟไหนเป็น
ฮะ
Input อะไรนะครับ
เป็นสีว่าง่ายๆนะฮะ
ใช่ครับ สีของ แอล อี ดี ถ้า Optical ก็ไปออกสีแดง ด้านหน้าฮะสีเขียวจะเป็น
ฮะ
Line Input แล้วก็ถ้าสีน้ำเงินก็คือ Bluetooth
ฮะ
นะครับเราก็ดูไฟที่หน้าเราก็กดตรงนี้นะครับเลือกไปเรื่อยๆจะวนไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่าครับผม
ถัดมานะก็จะเป็น Line Input นะก็มีให้แบบสอง สองคู่เลยคือ
ฮะ
อาร์ ซี ขาวแดง Line หนึ่งกับ Line สอง
อืม
ตัวนี้ถ้าเสียบพร้อมกันมันก็ดังพร้อมกันนะฮะ
ฮะ
เลือกไม่ได้
อ๋อเลือกไม่ได้
ใช่ครับมีเครื่องเล่นสองอันก็ตีกันเลยฮะ
อืม อ่าครับผม
นะครับส่วน Optical ก็ตรงนี้นะครับ
ฮะ
สำหรับเสียบเข้ากับทีวีหรือเครื่องเล่น ดี วีดี
อื
แล้วก็เลือก input ได้นะครับส่วน
ม ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมารองรับอุปกรณ์เครื่องเล่นหลายๆประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องเล่นหรือว่าสมาร์ทโฟน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับคอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับครบเลย
ฮะ ครับตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานมกนะครับ
นะฮะครับผม
นี่ก็สวิตช์ปิดเปิดนะฮะ
นี่ฮะผ่านมกจำหน่ายได้แน่นอน
ครับผม
ยังไงก็ไม่โดนจับ นะฮะ
แค่นั้นเองใช่ไหมฮะความปลอดภัยฮะ
<laughs> อ๋อ
เสียบไฟไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยไม่ไม่บ้านไม่อะไรฮะ
อ๋อนึกว่าเครื่องหมายนึกว่าเครื่องหมายแบบมีแล้วไม่ติดคุก
ฮะ อ่าอันนั้นก็มีส่วนนะ
เออ นะฮะก็อย่างว่าครับมกก็คือมาตรฐานที่
ครับผม อุตสาหกรรมไทย
อุตสาหกรรมของไทยนะครับคือต้องผ่าน
ผ่านการตรวจสอบแล้วนะฮะคือซื้อไปใช้ที่บ้านท่านได้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับผมนะฮะโอเคอันนี้ด้านหลังที่คือเป็นลำโพงฝั่งซ้ายนะครับก็ครบแล้วนะ
ครับผม ฮะนี่ซ้ายนี่ขวาป่ะฮะ
นะครับ โอเคอันนี้อ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ
ครับ
เนี่ยฮะด้านหน้า
อ่ะหันหน้าทั้งสองตัวแล้วกัน
เนี่ยฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาพูดถึงขนาดไซส์น้ำหนักกันนะครับ
ครับผม
นะฮะโอเคต่อเชื่อมต่อด้านหลังกันเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูรายละเอียดลำโพงด้านหน้านะครับแต่ละข้างว่ามีลำโพงอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผมตัวนี้นะฮะก็คือตัว อาร์ สองพัน ตัวนี้ก็คือมาที่ที่แจ้งไปแล้วคือเป็น Power Amp Class D
อืม
นะครับขนาดข้างละหกสิบวัตต์ ไอ เอ เอส ภาคจ่ายไฟเป็นแบบ Switching Power Supply นะฮะ
อืม
ส่วนตัว ลำโพงก็คือจะเป็น Woofer นะฮะเป็นลำโพงสองทางนะฮะ Woofer ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับเป็นอัลลอยฮะ
ครับ อ่าเป็นอลลอยเลยนะครับนะฮะ
อ่ะกลวยกลวยอัลลอยนะฮะ
กลวยอลลอยนะครับไม่ธรรมดานะฮะ
คืออัดเบสแน่นๆเนี่ย
ใช่
ไม่มีคอหักเลยว่าระวงคอหักเสียงแตกไม่มีเลย
คืออย่างนี้พี่เตอร์ผมขอเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเบสนุ่มลึกมีพลังนะไอ้ตัวนี้เลย
ครับ นะ ครับผม
ตัวนี้เลยครับบอกเลยครับ
เล็กพริกขี้หนูเลยเลยคู่นี้
ใช่ครับสุดยอดนะฮะครับผม
ครับ ส่วนด้านบนก็เป็น silk dome tweeter ขนาดสองเซนนะฮะ
อ่าครับผมนะฮะ
ตัวตัวนี้นะฮะก็คือแต่ถ้าวัดขอบนอกคือสองนิ้ว
ใช่ครับเป็นแบบ
นะครับ
Eagle Eye นะฮะ
ใช่ฮะซ้ายขวานี่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
นะครับ
นะฮะ ก็จริงๆทั้งสองข้างก็มีเหมือนกัน
ทีนี้มา มาใน เรียกว่าอะไรนะพิกัดน้ำหนักของเขา
มาดูฮะว่า
ครับ
ขนาดไซส์เท่าไหร่นะครับ
นะตัวนี้มาพิกัดน้ำหนักอยู่ที่คู่เลยนะรู้สึกว่าจะเก้ากิโล
นะฮะ เก้ากิโลครับ
ไม่ธรรมดานะพี่ช้าง
รวมกันคือเก้ากิโลนะฮะครับผม
ครับผม นะ ส่วนไซส์ความกว้างสูงเนี่ยผมหาอุปกรณ์มาก่อนพี่ช้าง
อ่ะมาเอาวัดกันตรงนี้เลย
ครับผม
นะฮะ
นี่
นี่ฮะ
ผมเจอ คือมือหากินผมละ
อ่ะ ครับผมโอเค
สูงฮะ
ฮะ
ด้านหน้าและยี่สิบแปดเซน
ยี่สิบแปดเซนนะฮะ
นะครับวัดช่องวางของท่านได้เลยนะ
อ่า
ว่าจะเสียบไว้ช่องไหน
อ่า
ฮะ
ความหนาไอ้ความกว้าง
วางด้านหน้านะ
อ่ะ
สิบเจ็ดเซนครับ
สิบเจ็ดเซนนะครับความสูงอ่าความลึก
ครับผมลึก ลึกไปด้านหลังนะฮะ
ฮะ
ยี่สิบสองเซน
ยี่สิบสองเซนนะครับ
ก็เผื่อฮะเผื่อตัว connector เสียบด้วยแล้วก็ผมว่าเผื่อนะ
ครับ
ยี่สิบห้าเซน
ก็ดูโต๊ะเนี่ยฮะดูโต๊ะก็เนี่ยฮะตั้งได้นะครับ
ครับผม
ตั้งบนโต๊ะคอมก็ได้
ฮะ
นะหรือว่าโต๊ะวางทีวีชั้นวางทีวีนะครับได้หมดนะฮะ
ครับผม
ทีนี้โอเครายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับ มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับพี่เตอร์ไม่มีแล้วนะ
เสียงครับพี่ช้าง
อ๋อเหลือเสียงไอเสียงมันต้อง test อยู่แล้วฮะผมหมายถึงเรื่องอื่นๆ
ฮะ ก็ สวยฮะ
อ่าโอเคไปเออไปไปทำเถอะไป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 
อะไรฮะ นะ
นะฮะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองฟังกันดูนะครับว่าบุคลิกเสียงของเจ้า Edifier นะครับ อาร์ สองพัน ดี บี เป็นยังไงแต่ผมบอกเลยครับว่าสุดยอด
ครับผม ฮะ
เพราะเราฟังมาแล้ว
ครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้แกะออกนะเพราะว่าถ้าแกะออกเพราะว่าผมเป็น
นะ ฮะ
ผู้ทำลายล้างอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่าเพราะว่ามันเป็นผิวไฮกลอสนะฮะเราก็ไม่อยากแกะ
ครับผม ครับ
โอเคอันนี้โหมดเปิดปุ๊บโหมดบลูทูธจะเป็นไฟพีเตอร์ลองกดเลือกโหมดนะฮะอันนี้สีฟ้าคือบลูทูธอ่ะ
บลูทูธฮะ ครับสีเขียวคือเป็นลาย
สีเขียวกดยังไงอันนี้กดลงไปปุ่มกดลงไปหรือว่าอะไร
ปุ่มปุ่ม volume กดที่ตัว
ปุ่ม
volume เลยฮะ
อ่ากดที่ตัว volume คือกดลงไป
ใช่ครับผม
อ่านี่ฮะพอกดปุ๊บมันก็จะเป็นอันนี้สีเขียวคืออะไรฮะ
สีเขียวเป็น อาร์ ซี เอ ฮะ
อาร์ ซี อ่าต่อ อันนี้สีแดง
Optical ฮะ
Optical นะฮะครับผม
ฮะ สีเขียวอาร์
นะฮะ
ซี เอ คือกด อ๋อมันเลือกได้พี่ช้างโทษทีครับผมกดสองครั้งถึงจะเปลี่ยนนะอันนี้ อาร์ ซี เอ หนึ่ง
ฮะ
อาร์ ซี เอ สอง
อ่า
Optical เลือกได้นะฮะ
ครับผมในจออาจจะเป็นสีส้มนะฮะ
ครับผม นะยังไม่เป็นสีแดงใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับเนี่ย
อ่าผมมาที่บลูทูธนะ
อันนี้สีฟ้าครับผมนะฮะ
นะ
โอเคอันนี้โอเคเราเลือกโหมดบลูทูธเพื่อจะ connect กับสมาร์ทโฟนซึ่งคอมพิวเตอร์ใช้อันอะไรอยู่ระบบอะไร iOS หรือ Android
Android ฮะ
อ่า Android นะครับอันนี้เราใช้ Android
นะลูกค้าใช้ iPhone มายื่นยื่น iPhone ให้ผมมาเชื่อมต่อให้หน่อยผมใช้ iPhone ไม่เป็นนะ
ฮะโอเคทีนี้เราจะมาเงียบๆฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
สักครู่นะฮะ
ผมต้องบอกนะครับว่าสำหรับราคาลำโพงอันนี้บอกราคาเลยดีกว่า
ครับตัวนี้เป็นเลขสวยเลย
ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
นะ
ถูกใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกไหม
รู้สึกว่าจะเป็นตองหนึ่งหรือเปล่าฮะ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยฮะ
นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เลยครับ
ใช่ครับนะฮะราคาอยู่ที่
อ๋อ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ
ครับของเพิ่งมายังว่าฮะ
ต้องบอกว่าสำหรับสำหรับคนที่มองหาลำโพงคู่เสียงดีๆมีฟังก์ชันบลูทูธเนี่ย ผมบอกนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังฮะ
ครับผม
เรากล้าพิสูจน์เชิญท่านมาฟังได้เลยดีกว่านะครับขอท้าชน
นะ ขนาดนั้นเลยฮะ
เป็นไงฮะผมไม่ชนด้วยนะ
อ่ะผมไประยองก่อนนะ
<laughs> นะมาฟังกันครับ เป็นไงฮะ
ไม่ต้องสาธยายอะไรมากฮะ
ครับผมเก็บ
พลังพลังเยอะจัง
ใช่ครับเก็บทุกรายละเอียดเสียงได้สบายๆฮะ
และที่สำคัญฮะ ถ้าเซตให้ได้ระยะเนี่ยมิติสเตอริโอดีมากเลยฮะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะคือรุ่นนี้เนี่ยเราเพิ่งมาทำรีวิว
ครับผม
นะครับก็มีลูกค้าหลายๆท่านเข้ามา
ฮะวางวางตั้งไว้
แล้วก็เพิ่นเพิ่นเนี่ยเราเราตั้งไว้ก่อน
ครับ
ขอฟัง
ฮะ
ขอฟังฟังปุ๊บ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เลยครับนะฮะตั้งใจจะมาอีกตัว ไม่เอาแล้ว
ตั้งใจ ตั้งใจจะรีวิวอีก
เออ
คือตัวนั้นเอาไปแล้วนะแล้วก็เห็นแกได้แล้วหายไปเลย
ใช่ อ่าใช่ครับผมก็คือเอาตัวนี้คือพูดง่ายๆตั้งใจจะมาดูรุ่นอื่นแต่พอตัวนี้ตั้งลองฟังเอาตัวนี้เลย
ครับผม นะครับถามราคาอุ้มไปเลย
เนี่ยฮะ ใช่ครับคือต้องบอกว่าเอ่อถ้าคุณผู้ชมเห็นเราพูดเนี่ยอาจจะบอกว่าโม้
นะครับ ครับ
อ่าเพราะเราโม้จริงๆเฮ้ยไม่ใช่
ฮะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อลองซื้อไปฟังดู
นะ เออนะฮะ
ลองซื้อไปฟังดูเลยฮะ
ใช่ครับต้องบอกว่านี่คือเราส่วนตัวให้คะแนนเต็มสิบเลย
ใช่ ครับผมกับ
นะครับพลังเสียงกับราคากับอะไรเนี่ยโอ้โหครบเลยฟังก์ชันด้วย
ราคาแล้วก็ภาพลักษณ์ใช่ฮะ
นะฮะ
ผมว่า
น่าสนใจมาก
ใช่ แล้ว
นะฮะมีแนวเพลงอีกสักเพลงไหม
อาจจะเป็นคล้ายๆกันนะผมพอดีว่าเพลง
ไม่เป็นไรลองอีกที
นะเพราะว่าหลายเพลงมันไม่ให้เปิดฮะ
ฮะติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นไงฮะโอ้โห ไม่อยากจะพูด
ดูหนังฟังเพลงตัวนี้เลย
นะได้ครบทุกอย่าง
ชี้ ชี้เป้าเลยตัวนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
ดูหนังฟังเพลง
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยครับแมทใช้งานทั้งสองอย่างเลยฮะ
นะฮะ อ่านะครับต้อง
recommend เลยฮะตัวนี้ถ้าถามมางบประมาณประมาณนี้ฮะ
ผมบอกผมแนะนำตัวนี้เลย
ทำไมฮะ
โอ้ย มันต้องบอกว่ามันไม่อาย
ครับผม
แนะนำแล้วไม่อาย
ฮะ
จะบอกอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
นะครับนะฮะก็นี่คือลำโพงคู่แบบ เชื่อมต่อบลูทูธที่น่าสนใจมากมาก
ใช่ ใช่ครับ ผมชอบก็คือ optical นี่แหละฮะ
นี่ฮะสำหรับ
ลงทุนซื้อทีวีแล้วสี่สิบห้าสิบนิ้วมามันจะต่อกับเครื่องเสียงชุดเดิมไม่มีไม่มีรู
ใช่
audio เอาไว้มีแต่ optical อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ถูกต้องคือตอนนี้เนี่ยคนอยากได้ลำโพงที่เชื่อมต่อทีวี แอล อี ดี มากเพราะอะไรเพราะทีวี
ครับ
แอล อี ดี มันไม่ได้เรื่อง
มันบางฮะ
น่า
เสียงมันก็เลยบางไปด้วย
ใช่เหมือนกระป๋องอะกระป๋องเตะกระป๋องป้องแบงป้องแบง
ความรู้สึกเหมือนดังนะพี่ช้าง
ฮะ
เคยเปิด volume ไหมฮะ
ใช่
ถึงร้อยไง
เออแต่ไม่ดัง
ครับรุ่นเก่ามีแค่ถึงสิบเองอะ
เออ ใช่ครับ
แ แอล อี ดี ทุกวันนี้ถึงร้อยแต่ก็ไม่ดังสู้รุ่นเก่าไม่ได้
นะฮะ ครับใช่ครับ นะฮะสำหรับคนที่มีงบประมาณหมื่นต้นๆนะ
ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยผมบอกแล้วตัวนี้
ครับ
ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
นะฮะสำหรับจะใช้ต่อทีวีก็ได้ต่อ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องเสียง
ฮะ
นะฮะหรือไร้สายกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตทั้งระบบ
ใช่ครับ
iOS และ Android ครบ
ครับสำหรับรุ่นนี้ recommend นิดนึงพี่ช้าง
ฮะ
หนักฮะ ก็คือจะมีค่าจัดส่งอยู่ในเว็บอยู่แล้วฮะ
อ่า
ฮะรบกวนอย่าต่อเลยฮะ
ครับ
ค่าส่งมันเยอะเกินนั้นฮะ
ใช่ครับมันแพงครับนะฮะครับผมโอเค
ครับผม รับรองแพ็คดีถึงมือท่านอย่างปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มีไว้บริการแล้วที่สโตร์ลำโพงออนไลน์ AppAccThai.Com
ครับผมสั่งซื้อได้เลยจะส่งทั่วประเทศ
นะ ครับ
นะครับผมวันนี้
นะ ถ้ามาซื้อเองก็ดีฮะ
ฮะ
จะได้ไม่ต้องไปส่ง
ใช่ครับผมโอเควันนี้
ครับ เอาตังค์เอาของไปครับ
พอดีกว่ามั้งนานแล้วครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฮะพอแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ